วันนี้จะมาลองรีวิวนะคะครีมกันแดดยี่ห้อเทียนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีจริงอย่างที่เขาพูดไหมนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ลองซื้อมาใช้เห็นเขาบอกว่าทาแล้วหน้าเงาหน้าวิ้งเลยนะคะ ไม่ต้องใช้รองพื้นนะคะ มาลองทากันดูนะคะ กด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  น่าจะไม่ต้องกดเยอะเพราะว่า มันเหมือนมีรองพื้นอยู่ในตัวนะคะ ป้ายไปเลย5จุดนะคะ มีรองพื้นจริงๆด้วย เวลาทาครีมนะคะ ให้ทาขึ้นไปอย่างนี้นะคะ อย่าทาลงอย่างนี้มันจะทำก็มันก็ตามแรงโน้มถ่วงเนาะ ทำให้หน้าย้อยลงนะคะ ทาขึ้นไปเนี่ยบริเวณรอบดวงตาก็ทา หน้าผากก็ทาอย่างนี้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมทาคอด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ หนังหน้าเราพึ่งหมอได้นะคะ แต่หนังคอเนี่ยเราพึ่งไม่ได้นะคะ หน้าเด้งหน้าตึงแต่หนังคอเหี่ยวนะคะ ก็บ่งบอกถึงอายุได้อย่างชัดเจนนะคะ ของต่อมก็เริ่มแล้วนะ เพราะว่าเมื่อก่อนไม่ค่อยได้ทาคอไง ปีนี้อายุ 46 แล้วนะคะ ก็ต้องดูแลกัน มากๆหน่อยนะคะ เทคนิคไหนที่ทำแล้วดี ที่ทำแล้ว work นะคะ แบบง่ายๆทำได้ที่บ้านนะคะ มันมีเยอะมากเราไม่ต้องเสียเงินแพงๆนะคะ เดี๋ยวจะเอามาแชร์กันเรื่อยๆ ฝากกดติดตาม ช่องนี้ด้วยนะคะ หรือว่าติดตามได้ที่เพจ เปลี่ยนวัยทองเป็นวัยทีนนะคะ เพราะปีนี้ต่อมาอายุ 46 แล้วเข้าวัยทองแล้วนะคะ เราจะไม่หยุดอยู่ที่วัยทองนะคะ เราจะย้อนกลับไปเป็นวัยทีนอีกครั้งนะคะ ด้วยเทคนิคเล็กๆน้อยๆทำง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ นี่ มีรองพื้นจริงๆด้วย ก็โอเคอยู่นะคะ ยี่ห้อนี้เทียนะคะ จริงๆเป็นของเพื่อนแหละ เอามาเทสนะคะ ผ่านแค่อยากจะมาแชร์ว่า ครีมกันแดดตัวนี้เป็นยังไงนะคะ อยากลองใช้ด้วย ก็เลยทำคลิปไปเลย นี่นะคะ ยี่ห้อเทียนะคะ ไม่ต้อง โอ้โห ขาวเชียแต่เดี๋ยวอีกสักพักนะคะ มันก็จะกลืนไปกับใบหน้าของเรานะคะ ไม่ต้องใช้รองพื้นเลยนะคะ ขาวเลย ติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ